สวัสดี ท่านผู้เข้ามารับชม8ท่านมาชมตะกร้อเดี่ยวแปรข้ามฟรีฝั่งนี้เป็นป๋าเจี๊ยบแท็กซี่ เดินสายเดียวกับป๋าเตี้ยพระราม3ป๋าเตี้ยนี่ลูกเก่งก็คือลูกปาดนะครับ มาชมนะครับแปรข้ามฟรีนะครับคู่นี้ชิงอยู่ที่ 2,000 บาท ขอไปชิงอยู่ที่ 4,000 บาทมาดู
เตี้ยเราคือสิปาดได้
โอ้ลูกเก่งแกฉายาฝั่งนู้นเป็นฉายาป๋าเตี้ยนกคุ้ม มาชมครับเดียวกับป๋าเจี๊ยบแท็กซี่ป๋าเจี๊ยบแท็กซี่นี่ก็ ที่เคยเห็นเตะก็ไม่เคยเห็นข้ามนะครับเป็นตัวยก นะครับเป็นตัวยกผมไม่เคยเห็นป๋าเจี๊ยบแท็กซี่ข้าม เห็นแต่เป็นตัวยกนะครับเวทก็ประมาณสนามกลางนี่แหละครับเวทตัวยก เอาครับมาชมเอาครับสวนครับป๋าเตี้ยลูกนี้ยังไงผมว่าเดี่ยวนะครับเสียเปรียบป๋าเตี้ยตรงที่แกลงสนามบ่อยนะครับเป็น แกถนัดลงสนามบ่อยมากครับดูลูกเสิร์ฟก่อนโอ้โหสวนจังหวะแรกเรียบร้อยป๋าเตี้ยยืนงง ฉายาเตี้ยนกคุ้ม นะครับ
ป๋าเตี้ยคุณ ทางไหนดี
เดี๋ยวไปครับ เอาครับยังไงครับลูกนี้ครับป๋านงอย่าบังคุณพี่จ๋าอย่าบังเอาครับป๋าสวนสยามหลบหน่อยครับ ขอบคุณมากครับมาครับ มาชมแล้วครับเหลี่ยมนี้ป๋าเจี๊ยบแท็กซี่อะไร ได้เล่นไหมเนี่ยได้เล่นไหม เอาครับมาดูครับมาดู ป๋าเตี้ยแกเป็นมวยห้าว ร่างกายต้องบอกว่าสดแกเตะตะกร้อเสียหลายล้านแล้ว นะครับ ฉายา เอายังไงครับแก ตะกอ หลบหลบ แกบอกให้หลบหลบหลบหน่อยเอาครับป๋าเตี้ย มา เอาครับ0-1นะครับเอาครับป๋าเจี๊ยบเสียไปเอาป๋าเตี้ยครับเอาครับวันนี้มาเจอป๋าเจี๊ยบแท็กซี่ลูกนี้ตีหัวครับเอาครับเปิดหัวลูกแรกป๋าเจี๊ยบแท็กซี่แปรครับเอาแปรกินกินที่ไหนป๋าเตี้ยมวยห้าวป่าลูกนี้เรียบร้อยครับลูกเก่งลูกเก่งป๋าเตี้ย ถือว่าเป็นลูกถนัดของแกนะครับข้ามเขียวหรือว่าฝ่าเท้า
คุณทำไมไม่ไปบวชครับ
ฝั่งไหนเสียบ
ผมจะบอกว่าเสิร์ฟตัวนี้มาต่อมาเจอ ไปที่เรียนข้างนี้เนี่ย ไม่ใส่บัตรไม่ใส่
จับมาดิจับมา
จับมาตรงนี้คนต้องร้อยนึงเขาไม่รู้เนาะ
นี่ดีกว่า
นี่ดีกว่า
เขาเมื่อใส่กับพี่
โอ้ยพลิกแล้วเรียบร้อยพลิกแล้ว พลิกแล้วเกมพลิกแล้วไอ้
เอาครับใครแพ้อยู่นะแอดเจอแอดมิน เอาครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชม90ท่านขอบคุณมากนะครับมาอยู่ที่สนามสาทรหรือว่าเป็นสนามเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเถียงเหนียว หมายถึงเถียงไม่ยอมเถียงจนกว่าคู่ต่อสู้จะยอมแพ้ นะครับมาดู เหลี่ยมนี้ป๋าเจี๊ยบแท็กซี่บอกว่ามาสู้มาสู้ ป๋าเตี้ยพระราม3บอก เอาครับจัดไปครับมาครับ เอาป๋าเจี๊ยบลูกทำก็คือหัวมาดูอาวุธหัว ลูกนี้ครับ ตีหายนะครับลูกหัว เอาครับมาดู ลูกเสิร์ฟมาดูลูกเสิร์ฟว่าตะกร้อเดียวมันอยู่ที่จังหวะเสิร์ฟ เวทนี้ไม่แตกต่างกันเอาครับป๋าเตี้ยเนี่ยก็แกเป็นมวยเงินแสนปาดลูกเก่งครับ ขาสั้นแต่ว่าปาดดี
ไม่รู้ละ
ฉายาเตี้ยนกคุ้ม
ถ้ากระบี่ออกมาทักแล้วเนี่ยเรียบร้อย
สวัสดีพี่แหยมนครสวรรค์หล่อยังไม่เสร็จคุณหมอวิโรจน์ เอาครับมาชมต่อครับป๋าเตี้ยเดียวคุณหมอมาดูครับที่หมอวิโรจน์ฝั่งนี้เป็นป๋าเจี๊ยบแท็กซี่ผมก็ไม่เคยเห็นแกเดียวเอาครับป๋าเตี้ยโหนมงขาสั้นโอ้ลูกนี้ไม่ทัน เอาครับ มาดูนะครับป๋าเจี๊ยบแกเล่นละหลายราคา ก่อนลงสนามไล่ต่อ 3-2 บ้างอะไรบ้างนะครับ เอาครับถ้าชนะแกก็จะบวกเยอะถ้าแพ้แกก็จะ หมดเยอะนะครับนี่คือป๋าเจี๊ยบแท็กซี่ ใช่แท็กซี่หรือเปล่าฉายาผมก็ไม่แน่ใจผมก็เอา ลูกนี้ออกครับ เอาเป็นป๋าเจี๊ยบธรรมดาพอ นะครับ นี่เป็นป๋าเจี๊ยบเดินสายนะครับ ฝั่งนู้นป๋าเตี้ยพระราม3มวยห้าว พี่กระบี่เล่นฝั่งไหนครับ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้เป็นต่อราคาเท่าไหร่ก่อนลง
5-4-3-2
เหรอโอ้ไม่แน่นะป๋าเตี้ยแกดีนะร่างกายป๋าเตี้ยสดกว่านะพี่ทำไปเล่นนะป๋าเตี้ยแกฟิตนะแกเตะห้อยหัวลงเลยนะ แกไม่มีหมด
มองเดียวเขาเหมือนเรื่องมือเดียวเขาดูราคาแล้วนี่เขา
งั้นกระบี่ราคาแข็งยังแพ้เลย
แพ้ได้ไงวะนะ
แพ้ดิครับตัวเตะร้อยท่าเขาพิมพ์มาเดี๋ยวจะเกิดจบเกมเตะมาจากไหนพี่กระบี่เตะดีมากเลย ตัวเตะมาจากไหน
ไม่รู้เตะแต่ว่าเงินที่เหลือ
เงินพี่กระบี่หมดเลย เขาสู้ราคาพี่กระบี่เขาเล่นกระบี่หมดเลยรอบสนามเลยตายหมดครับแพ้ตายครับรู้เยอะเสียเยอะ
ยกพี่ยกปัญญายกไม่ได้หรอกแต่ก็คือว่าที่อยากดึงเขาดึง มันดึงเอาไม่อยู่
กระบี่บอกว่าจะดึงครับดึงเอาไม่อยู่ ไอ้บอลไก่มันก็ตีหายนะ
ตีหายดึงไม่อยู่
ติดสองแผล5-3 กับ 5-4 พี่กระบีบอกเหมือนเสือ1,000เสียชัยเชียงกงนะครับ กรรมการบอกคุยกันจบยังครับ จบยังครับกรรมการถาม ราคา กรรมการบอกพร้อมยังครับ มาดูป๋าเจี๊ยบครับ ป๋าเจี๊ยบกับป๋าตี้เอ้ยกับป๋าเตี้ย เอาครับเสิร์ฟไปครับโอ้ลูกเสิร์ฟลูกนี้ออก ผมว่า มีสิทธิ์ป๋าเตี้ยนะผมบอกมีสิทธิ์แพ้ป๋าเตี้ยนะทำไปเล่นนะ ป๋าเตี้ยแกมวยเงินแสนเสิร์ฟเอาครับยังไงครับป๋าเจี๊ยบป๋าเจี๊ยบเตโอลูกนี้ครับโอ้ไม่ข้ามเห็นไหมทำเป็นเล่นนะ ป๋าเตี้ยเนี่ยมวยห้าว แบ่งเจี๊ยบมา แน่แอดอันนี้ป๋าทักสวัสดีนะครับ ไม่กล้าแบ่งนะครับ ผมจะให้ถ้าชนะแกจะให้ผมจะให้ป๋าเจี๊ยบได้เยอะๆเพราะว่าแกมาไกลนะครับ พี่ทัก แกต่อ5-4-3-2ก่อนแข่งเยอะแล้วแก เตะข้างในแกก็เอาคนเดียวนะครับที่ไม่มาเองช่วยไม่ได้นะครับ เอาครับผม เห็นนักกีฬาเขามาไกลผมไม่กล้าแบ่งหรอกผม ไหนครับเอาครับผมก็ไม่รู้ว่าป๋าเจี๊ยบเดียวประมาณไหนมาดูแต่ว่าก่อนลงสนามแกมั่นใจมากต่อ 3-2 5-4 ก่อนลงสนามนะครับป๋าเจี๊ยบแกมั่นใจนะครับว่าเดียวกับป๋าเตี้ยน่าจะผ่านนะครับ ก่อนลงสนามไล่ต่อ 5-4-3-2 มาชมต่อว่าเสิร์ฟกินป๋าเตี้ยหรือเปล่า
แกบอกว่าต่อ5แต้มมากินแกบอก
เหรอ
จะเพื่อที่
โอ้โหแกกระซิบบอกต่อ5แต้มก็กินมาดูกินหรือเปล่ารู้จักป๋าเตี้ยไหมฉายาเตี้ยนกคุ้มเตี้ยนกคุ้มโอ้ลูกนี้ลูกเขียว ป่าชา
ต่อ5แต้มกิน5แต้ม
เหรอ
แกบอก5แต้มปล่อยเลย
โอ้
ต่อเขาต้องเสมอสบาย
ต่อที่เดินต่อ เอาครับสกอร์เท่าไหร่แล้วครับเอาครับเสือมาขาขวาป๋าเจี๊ยบครับเอาครับเอาครับลากเข้าไปครับอาวุธคือหัวครับลูกนี้ตีลูกโอ้โหเรียบร้อย เขาบอกว่าเทพโยไปไหนครับเทพโยเป็นคนที่อยู่สนามได้ไม่นานนะครับ ก็รู้ๆอยู่นิสัยเทพโยแก เดินสายวันละ10สนามวันละ8สนามนะครับ แกก็ไปโผล่สนามนี้สนามนู้นทีนะครับแกไปแล้วครับแกอยู่ไม่ได้นานหรอกเชื่อผมคนคนนี้เขาอยู่ ไม่กลับร่องกลับรอยครับ ใครจะไปกับเทพโยได้ครับไม่มีใครไปกับเทพโยหรอกครับมีแต่คนบ้านะครับไปกับเทพโยเพราะว่าแกไปโผล่สนามนี้แล้วก็ อยู่ไม่ถึงชั่วโมงเดียวก็ไปสนามนู้นสนามนี้อีกนะครับ เอาครับ เอาครับลูกนี้ครับเอาหลงลูกนี้หลงครับป๋าเจี๊ยบต้องบอกว่าหลงลูกเสือป๋าเตี้ย ป๋าเตี้ยพระราม3แกบอกว่ากลัวที่ไหนมาสิมาสิตะกออะไรพี่ชัย กรรมการขาดังๆหน่อยครับเอาลูกนี้เรียบร้อยครับ เดี๋ยว แต้มอะไร เดี๋ยวแก้แต้มเท่าไหร่6 โอ้6-1ครับป๋าเตี้ยเอาป๋าเตี้ยผมบอกแล้วมีสิทธิ์แพ้เพราะว่าป๋าเตี้ยแกเดียวประจำโอ้ลูกนี้ ตาเจี๊ยบยังไม่ออกเลยนะครับบัณฑิต ไม่กินเผ็ด เทพโยมันดูอยู่ครับตายแล้วครับมันด่าผมแล้วครับ ผมนึกว่ามันไม่ดูไลฟ์สดอยู่ <laughs> ขอไปเทพด้วยมันบอกว่าปากครับเอาครับยังไงครับป๋าเตี้ยครับเทพโยน่าจะเล่นป๋าเจี๊ยบผมว่าป๋าเจี๊ยบมีสิทธิ์แพ้ครับเพราะว่าเทพโยเล่นฝั่งป๋าเจี๊ยบก่อนลงสนามผมรู้ครับเอาครับตีเรียบร้อยไหมสวนเอาครับเจอเฮ้ยเอายังอยู่ครับไม่ตายเฮ้ยเอาครับป๋าเจี๊ยบป๋าเจี๊ยบเอาราคาแข็งได้ไหมป๋าเตี้ยบอกชอบนักชอบนักราคาแข็งเรียบร้อยเอาเลยครับผมบอกก่อนแรงนะครับแรงเป็นรองป๋าเตี้ยแน่นอนนะครับผมบอกก่อนนะครับเพราะว่าป๋าเตี้ยแกร่างกายแกสด โอ้แกเตะหลายเซตแล้วนะครับ แกเตะหลายเซตยังไม่มีหมดแต่ว่าป๋าเจี๊ยบเพิ่งจะเตะเซตแรกนะครับเริ่มหมดแล้วมาดูนะครับ ขานอกเล่นป๋าเจี๊ยบหมดเลยผมว่าป๋าเจี๊ยบออกเต็มแต่ว่า ร่างกายนะครับเป็นรองป๋าเตี้ยผมบอกก่อนนะครับ เอาครับขาลอยครับสกอร์ถึงมาป๋าเจี๊ยบเอาอยู่หรือเปล่าได้แค่สวนเอาครับป๋าเตี้ยฉายาเตี้ยนกคุ้มครับลากเข้ามาหน้าเน็ตลูกนี้ปาดลูกเก่งครับเรียบร้อยเรียบร้อยจริงๆนี่แหละครับตะกร้อครับสีสันของตะกร้อนะครับ สีสันของตะกร้อเดิมพันนะครับราคาที่ส่วนมากที่เห็นเป็นต่อจะแพ้นะครับ
เกือบแล้ว
เพราะว่าเขาบอกว่ารู้เยอะเสียเยอะ
เกือบแล้ว
เอาครับขาดเอามาป๋าเจี๊ยบต้องเบรกเกมครับเพราะว่าไล่ต่อ3 2 5 4ก่อนลงสนามตียอดป๋าเตี้ยเห็นขาสั้นลูกนี้ลูกเก่งครับเรียบร้อยป๋าเจี๊ยบจะแก้หรือเปล่าครับถ้าแพ้ โอ้โหผมบอกแล้วป๋าเตี้ยแกสด ร่างกายแกสดนะครับ ฉายาเขาบอกแล้วป๋าเตี้ยห้าว โอ้ต่อ5 4 3 2ก่อนลงสนาม 8-1นะครับเอาครับขาดครับป๋าเจี๊ยบ ป๋าเจี๊ยบ ป๋าเจี๊ยบบอกมากระซิบแอดมินบอกว่าต่อให้5แต้มก็กินปล่อยให้5แต้มก็กินที่ไหนได้ครับกระบี่ป๋าเตี้ยแกเตะทุกวันร่างกายแกไม่มีหมดขาดครับ 1-8ป๋าเตี้ยไม่มีทางที่จะกลับ
เกมไม่ได้แต่ก็เกมไม่ได้ครับ
เกม 12ป๋าเจี๊ยบตอนนี้ตายไป
เขาบอกว่าเขาเอาแล้ว
99% แล้ว
เกียบอกว่าเขาเอาแล้ว
ครับเอาไม่รู้แต่ป๋าเตี้ยคือมวยห้าวครับลูกนี้ป๋าเจี๊ยบสวนป๋าเตี้ยครับเอาครับฉายาป๋าเตี้ยพระราม3เตี้ยนกคุ้มตีเรียบร้อยรู้จักป๋าเตี้ยไหมกันนั้นแหละพี่ชัย รู้จักไหม
อยากลอง อยากลองอยากลอง
พี่ชัยกล้าเดียวไหมแปลข้ามฟรีอ่ะกล้าแล้วผมจีบให้
เอาเสริมท้าล่างได้ไหมล่ะ
จัดไปครับเดี๋ยวนะดาวล่างขอราคาหน่อย เอาแล้วเทียบโยเล่นฝั่งป๋าเจี๊ยบผมว่าแล้วมันด่าเราเย็ดเข้เอาเสิร์ฟมาครับมีแพ้ครับป๋าเจี๊ยบยังไงก็เอาไม่อยู่ผมดูทรงแล้วดูทรงแล้วเพราะตะกอขาดครับเอาไม่อยู่เฮ้ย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 โอ้ลูกนี้ ป๋าเจี๊ยบก่อนเตะก่อนแข่งแกไล่ต่อ5-4-3-2เสียโจ้คเนศอาร์ตแอนด์ดีไซน์ลองเยอะนะครับเสียโจ้100 ล้านนะครับ แต่ว่ามันเอาไม่อยู่จริงมันเอาไม่อยู่ดูก่อนดูระบบหายใจก่อนสายหัวแล้ว ป๋าเจี๊ยบผมว่าไม่กลับสู่เกมกลับไม่ได้แล้วครับ กลับไม่ได้เกมนี้ยังไงก็ต้องแพ้ดูทรงแล้ว1-8ครับฟังไม่ผิดนะครับสกอร์1-8เอายังไงก็เอาไม่อยู่ครับโอ้ลูกเสิร์ฟโอ้ขาสั้นเกี่ยวเฉยเอาลูกเก่งครับลูกเก่งครับดูก่อนลูกเก่งตี <laughs> เรียบร้อย โอ้โห บอกแล้วว่าแกลูกปาดแกนี่ปาดหายนะครับ เวทใหญ่ๆยังรับลูกปาดของป๋าเตี้ยไม่ได้นะครับ ป๋าเตี้ยผมว่าไม่แก้ถ้าแพ้8-1นะครับเกม12ครับมาครับเอาครับป๋าเจี๊ยบแท็กซี่เอาครับสวนแล้วครับล้นแล้วครับป๋าเตี้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่แหละครับป๋าเตี้ยพระราม3 <laughs> แก้เลยพี่แก้เลย เอาครับ โอ้9-1นะครับสกอร์ครับเอาครับตามหลังถึง8แต้มเอาแล้วครับป๋าเจี๊ยบยังไงเฮ้ยโอ้โห มีโยกหัวหลอกนะครับ ป๋าเตี้ยบอกเตะไม่ลงได้ไง ตีน้อย100 ปอนด์ว่าไงครับพี่แจ้เก็บตังค์กับกระบี่600โอแกคงไม่ให้หรอกตีน้อยขนาด เฮ้ยเอา <laughs> ต้องให้เจ้าตัวมาทวงเองนะครับพี่กระบี่ครับคนอื่นไปทวงไม่ได้หรอกขนาดเจ้าตัวไปทวงเองยังไม่ได้เลยตีน้อย บอกก่อนเลยพี่กระบี่ไม่ยอมให้แน่นอนเดี๋ยวจะทวงผ่านไลฟ์สดก็ได้นะแกยืนมาก่อนให้แกเดินมาก่อนนะถ้าไม่เชื่อนะ ยังไงแกก็ไม่ให้ครับแกเป็นเหลี่ยมนะครับ ขนาดเจ้าตัวทวงเองแกยังไม่ให้กระบี่รู้ๆอยู่ ก็ฉายากระบี่มือหนึ่ง 2-9ครับเอาครับป๋าเจี๊ยบแท็กซี่ โอ้ลูกเสิร์ฟครับลูกนี้คมมากครับโอ้โห เอาครับลูกเสิร์ฟ บอกว่าสู้สู้ลูกพี่เจี๊ยบนะครับสู้อยู่ครับ แต่ว่าป๋าเตี้ยกันแต้มแกไปไว ครับยังไงก็ มีโอกาสเสร็จป๋าเตี้ย100%ต้องบอกว่า 100%
2-9เหรอ
ขาดลอยครับเสิร์ฟไปลูกนี้ครับป๋าเตี้ยดูว่าเปิดซ้ายครับเอาครับลากไม่เข้าครับลูกนี้ต้องแต้มครับป๋าเจี๊ยบแท็กซี่ต้องแต้มต้องแต้มครับตีเอาตรงตัวงานเข้างานลูกเก่งครับเรียบร้อยแขนเข่าไม่อยู่อยู่เร็ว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 ตีโอ้ยลูกนี้ป๋าเตี้ยเรียบร้อยโอ้โห ช็อตนี้ครับสุดยอด ซ้ายแกไม่ตายนะป๋าเตี้ยบอกก่อน เอา4-9นะครับเอาครับไม่แน่นะครับผมบอกก่อน ถ้าป๋าเจี๊ยบออกลูกเสิร์ฟดีๆป๋าเตี้ยก็มีสิทธิ์ชักครับเอาครับ โอ้เสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับตีหัวแล้วครับเอาติดหัวป๋าเจี๊ยบ ต้องแต้มครับต้องแต้มนะครับตีป๋าเตี้ยโหนมงเอาฉายาเตี้ยเตี้ยนกคุ้มเรียบร้อยครับถ้าแกในง้างปาดคือหมดสิทธิ์รับเพราะว่าเป็นลูกเก่ง ยืนคนเดียวนี้ตายครับผมบอกก่อนแกปาดหนีตัวก็ตายแล้วแต่ก็ คู่นี้ชิง 4,000 บาทนะครับ แต่ว่าป๋าเจี๊ยบแกไปไล่ต่อ 3-2 5-4 ก่อนลงสนามเยอะนะครับถ้าแพ้นี่หมดเยอะครับป๋าเจี๊ยบเพราะมั่นใจมาก แกบอกว่าปล่อยไป5แต้มก็ชนะแกพูดก่อนแข่งครับเอามาดูก่อนว่าจริงหรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยครับโอ้ ถ้าแก้อีกครับผมว่าเป็นรองป๋าเตี้ยเพราะว่าร่างกายป๋าเตี้ยสด ว่าสด ผมบอกก่อนเลย กระบี่เล่นมาเยอะครับหมดครับ ผมรู้แล้วว่าป๋าเจี๊ยบแพ้เพราะใครเทพโยเล่นฝั่งนี้ก่อนลงเทพโยขอแบ่งก่อนลงเทพโยไม่อยู่สนามก็จริงแต่ว่าโทรมาขอแบ่ง คนซวยครับเทพโยครับแพ้ครับแพ้เพราะเทพโยครับป๋าเจี๊ยบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห <laughs> เอาครับ เอาไม่อยู่จริงๆร่างกายเอาไม่อยู่ครับกำลังเอาไม่อยู่ไปลองป๋าเตี้ยนะครับกำลังผมบอกก่อนป๋าเตี้ยแกกำลังแกดีต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ ถ้าคนกำลังไม่ดีแกโดดม้วนไม่ได้นะผมบอกก่อนเลยครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ชายพี่ชานอนันตศักดิ์บางตุลินนะครับ สวัสดี ครับผมพี่ไก่แก้วสวัสดีเช่นกันนะครับทวีคุณทวีมงคล ลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับเป็นยังไงอ๋อลงครับได้แต้ม เอาครับ5-10ครับขออีก5แต้มตีเสมอฝั่งนู้นขออีก2แต้มเกมผมว่าโอกาสตาย 99% ครับฝั่งป๋าเจี๊ยบเอาครับลูกเก่งครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยจริงๆ ป๋าเตี้ยแก ถ้าแกได้ปะคือไม่มีสิทธิ์รับเข้าใจไหม ฉายาอะไรรู้ไหมป๋าเตี้ย อ๋อเตี้ยนกคุ้มอ๋อรู้จักอยู่เหรอ <laughs> พี่ชัยบอกเตี้ยนกคุ้มครับเดี๋ยวแกไปดูไลฟ์สดย้อนหลังแกด่านะ เฮ้ยยังไงครับป๋าเจี๊ยบ ป๋าเฮ้ยตี ตายครับป๋าเตี้ยแกตายลูกหยอดครับป๋าเจี๊ยบแกไม่รู้จุดอ่อนป๋าเตี้ยไปบอกหน่อยป๋าเตี้ยแกตายลูกหยอด เอาครับ5-10ครับ เอาครับป๋าเตี้ยจ้องแล้วครับจ้องแล้วครับเอาครับเอาครับยังไงครับป๋าเตี้ยเอาแล้วครับลูกตีหัวครับเกี่ยวแน่นอนเกี่ยวแน่นอนป๋าเจี๊ยบยังไงตีลูกนี้เหลี่ยมนี้สุดยอดครับโอ้โหเหลี่ยมนี้สุดยอด เอาแล้วตอนนี้สกอร์6-10ขออีก4แต้มตีเสมอ ถือว่าเป็นงานยากแต่ว่าป๋าเจี๊ยบยังมั่นใจสู้อยู่6-10ท่านผู้ชมมาดู เอาครับแปรครับฟรีครับชิงอยู่ที่ 4,000 บาทโอ้โหลูกเสิร์ฟลูกนี้รุนแรงจริงๆแต่ว่าเอาอยู่งานแล้วครับลูกนี้ครับลูกเก่งเรียบร้อยครับ นี่คือเป็นลูกทีเด็ดของป๋าเตี้ย
เกี่ยวขาเดียว
เตี้ยนกคุ้ม ฉายาเขียวมรณะ โอเคครับมาชม เอาครับ50มาเลยแกบอก50มาเลยมาเดี่ยวเลยแกบอกเฮ้ยลูกสาลาเอายังได้ครับป๋าเจี๊ยบปากงงป๋าเตี้ย1ป๋าเตี้ย2ฉายาเตี้ยนกคุ้มสวนเร็วติดหัว เกี่ยวได้ยังไงตีสวัสดีครับไม่ผ่านป๋าเจี๊ยบแปรกินมาตาตะก้อโดนเกี่ยวเอาเซเซตีหัวเบี้ยวเรียบร้อย โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดครับป๋าเจี๊ยบบอกได้แค่นี้แหละพี่เอ้ย บอกจะมาทรมานอะไรผม <laughs> เดี๋ยวไหนบอกว่ากระซิบบอกใครนะบอกว่าปล่อยไป5แต้มก็กินกระซิบใครมาพูดให้แอดมินฟัง โอ้ป๋าเตี้ยแกไม่ธรรมดาผมบอกก่อน ป๋าเตี้ยแรงแกเยอะแรงแกเยอะ สนามอยู่ที่ไหนครับวิชานนท์อยู่สาทรนะครับเขตน่าจะเป็นเขตคลองสาน นะครับ ถนนเจริญนครนะครับ สู้ได้เพราะว่าลุกแพ้ลูกทำใช่ไหม แพ้ลูกทำนะ
ถ้าพี่สดๆพี่สู้แกได้อยู่ พี่รับ
พี่ชัยสู้ไม่ได้หรอก
ไอ้ลูกชายชัยกับคนนั้นใครดีกันลูกชายชัยกับพี่เตี้ยใครดีกันลูกชายชัยกับพี่สุฟีนะลูกชายชัยชัย
ป๋าเตี้ยสู้ไม่ได้แล้ว
ก็พี่แพ้มัน
เหรอเอาก็เตะดิครับ
เอายังไง
เอาครับป๋าเตี้ยถึงมาโอ้หน้าขวาครับป๋าเจี๊ยบยังเอาอยู่ครับโอ้ยังเอาอยู่เอาครับยอดครับนี่แหละครับลูกเก่ง ลูกทำอ่ะ เอาครับ6-10ล็อก10ครับป๋าเจี๊ยบ เอาครับเสิร์ฟไปหน้าขวาครับเอาครับเฮ้ยลูกนี้แตกขวาครับป๋าเตี้ย
พกมาหน่อยใจหน่อยพกมาหน่อยอย่าหมดใจ
เขาบอกว่าพกใจมาหน่อยพกมาอยู่แต่ว่า แรงไม่พกมาป๋าเจี๊ยบบอกเอาครับ7-10ครับขออีก3แต้มครับ หน้าขวาครับโอ้แตกขวา ป๋าเตี้ยยืนงงเลยครับแตกขวา ป๋าเตี้ยแตกขวานะครับขาขวาครับป๋าเตี้ยซ้ายไม่แตกนะครับแต่ขาขวา แต่ขาข้างถนัด เอาครับ8-10 8-10ขออีก2แต้มครับเอาครับอะไรก็เกิดขึ้นครับชั่วโมงนี้ป๋าเตี้ยครับเอาครับถ้าแกได้ปาดนี้หมดติดรับครับเอาติดหัวยังอยู่ครับยังอยู่ลากไม่เข้าต้องตีหยอดครับเรียบร้อยครับ
เก้าเลยนะ
เห็นไหมผมบอกว่าแกตายลูกหยอดพ่อ เอาครับขออีกแต้มเดียว เห็นไหมผมบอกว่าแกตายลูกหยอด แกตายลูกหยอดตายสนิทเลย ตายแต่หยอดสนิทเลยใช่ตายสนิทเลย 9-10ใช่ไหม เอาป๋าเตี้ย11แล้วเหรอโอ้ขออภัยครับป๋าเตี้ยขึ้น11นะครับป๋าเตี้ยขอแต้มเดียวนะครับผมขานแต้มผิดขออภัยด้วย11-9นะครับป๋าเตี้ยขอแต้มเดียวโอ้ป๋าเตี้ยขอแต้มเดียวนะครับ11-9เอาครับ9-11ขออภัยด้วยท่านผู้ชมทางบ้าน เอาครับ อีก2 เม็ดตีเสมอเจี๊ยบแท็กซี่ครับ9-11พลิกเดือนครับโอ้โห ลูกนี้แต่ขาขวา3ลูกติดต่อกันนะครับตอนนี้10-11นะครับเอาครับงานมาแล้วครับป๋าเตี้ย โอ้อีกแต้มเดียวตีเสมอ เนาะโอ้ ที่กระบี่บอกมากระซิบบอกป๋าเตี้ยมวยใหญ่ เอาครับแต้มเดียวตีเสมอ10-11เอาครับป๋าเตี้ยเอาขาขวาอยู่หรือเปล่าโอ้ป๋าเตี้ยแต่ขาขวา โอ้4 เมตรซ้อนครับลูกเดียวเกมผมตั้มอยู่ฝั่งป๋าเจี๊ยบแท็กซี่
เรียบร้อย
โอ้11-11ท่านผู้ชม ป๋าเตี้ยแต่ขาขวาครับ เอาแล้ว โอ้ ผมมองว่าฝั่งป๋าเจี๊ยบแพ้ 100% เลยครับ เพราะว่าแต้มป๋าเตี้ยนำขาด โอ้ป๋าเตี้ยแก ต้องบอกว่าบอดขวาครับแต่ขาขวาขาซ้ายแกไม่แตกนะครับเอาครับลูกเดียวเกมนะครับป๋าเตี้ยแกตอนนี้ระแวงขวาแล้วครับผมว่ากลัวป๋าเจี๊ยบแท็กซี่จะตัดไปขาซ้ายครับเอาลูกเดียวเกมนะครับ11-11ท่านผู้ชม11-11ครับเอาครับป๋าเจี๊ยบเอาครับหน้าขวาครับติดใจครับเอาครับอย่าให้แกได้ปาดนะครับดูแกปาดแล้วครับเอาเฮ้ยเอาครับลูกเดียวเกมเฮ้ยแขนเขาไม่เกมลูกนี้ 100% ครับลูกปาดดีจริงๆยังเอาอยู่โอ้โห โอ้คนละเม็ดครับ <laughs> บอกแล้วป๋าเตี้ยแกปาดหมดสิทธิ์รับ เอาครับป๋าเตี้ยก็ขอแต้มเดียวนะครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่11-11เอาครับมีโอกาสเกมนะครับ 50-50 มาดูนะครับป๋าเจี๊ยบแท็กซี่ เอาครับ11-11เอาครับ match point ครั้งที่2หรือครั้งที่3ครับป๋าเตี้ยครับมาครับโยงมาป๋าเจี๊ยบลูกแรกไม่ดีลูก2เอาครับตีเหลี่ยมเฮ้ย เอาออกโอ้ยลูกนี้ออก ลูกนี้ออกครับแก้ขอแก้เลย โอเคนะครับป๋าเตี้ยชนะนะครับโอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับนี่ครับป๋าเตี้ย เสียดายครับลูกเดียวไม่เกมครับอุตส่าห์ไล่ตีเสมอนะครับ11ไล่ตีเสมอ11-11นะครับโอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวจะให้แก้แต่ว่าขอพักก่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับเดี๋ยว ให้ดูป๋าเตี้ยก่อน
เสียหลาย เสียหลาย เราก็แทงเสียบเก่าเว้ยแทง
ป๋าเตี้ยไปไหนแล้ว
สัมภาษณ์ป๋าเตี้ยหน่อย
สวัสดีพี่ เอาป๋าเตี้ยไปไหนแล้ว โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเข้ามารับชมใหม่นะครับเหลี่ยมนี้ป๋าเจี๊ยบแท็กซี่ไม่ยอมนะครับจะขอแก้มือ ป๋าเตี้ยพระราม3นะครับเดี๋ยวให้ป๋าเตี้ยพักก่อนนะครับเดี๋ยวป๋าเจี๊ยบ จะขอแก้นะครับโอเคนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับเดี๋ยวมานี่กิน